Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สวัสดีงามแบบไทยๆนะคะทุกคน Hello everyone. Merry Christmas. I just pop in to say hello, Hello Merry Christmas and update my project. ก็จะมาอัปเดตโปรเจกต์นะคะ แต่ก็คงจะพูดภาษาไทยนะคะสำหรับการอัปโหลดอัปโหลดอัปเดต the project นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะของที่นี่นะคะของของของคนที่เขาศาสนาคริสต์กันนะคะหมวกของครูเป็นอะไรไม่รู้ โอเคนะคะ ก็ก็จะเลยจะมาอัปโหลดในสิ่งที่คุณครูทำมา ก็ทำมาเป็น ก็ร่วมปีแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มโยงเริ่มอะไรเข้าหากันนะคะ โครงการของคุณครูนะคะ ก็มีสองสามโรงเรียนแล้วนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ โอ เมด ยู เค ของของอังกฤษนะคะ ที่แต่เมืองไทยก็มี โอ เมด เหมือนกันนะคะเราก็ก็คือการพัฒนาการศึกษาของปฐมวัยนะคะ ในแบบที่ ที่ส่งเสริมการพัฒนาและก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ พัฒนาการศึกษาเด็กพร้อมกับทุกอย่าง และก็เคารพในสิทธิสิทธิเด็กไปในในตัวด้วยนะคะ ก็คือสองสามอย่าง แต่ที่เน้นๆจริงๆ ก็คือการพัฒนาปลูกฝังเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ และวัฒนสังคมและวัฒนธรรมการเคารพซึ่งกันและกันและการการเหตุการการเคารพในสิ่งแตกต่างในสิ่งที่มีความแตกต่าง ทุกคนจะมีความแตกต่างทุกคนนะคะทุกคนจะ unique ก็คือเป็นคนจะมีความแตกต่าง แล้วก็เราจะปลูกฝังตรงนั้นตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ปฐมวัยขึ้นไปนะคะ นั่นคือสิ่งที่ว่าที่นี่เขาก็พยายามทำอยู่นะคะ เขาเรียก early early intervention early intervention คือการเข้าไปปรับปรุงตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ต้นๆแต่แรก ๆนะคะ โอเค จะไม่ให้ซีเรียสมากนะคะ เพราะว่าโครงการของคุณครูผ่านมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ที่ไม่ยังอันนี้คือโรงเรียนที่จอยในแบบที่พวกที่แบบที่พวกที่เขามาดัดแปลงแล้วก็ไปลิงก์ใส่หลักสูตรของปฐมวัยที่เมืองไทยด้วยนะคะ ก็ก็เป็นโรงเรียนนี้ที่เป็นยกให้ตัวโครงการนี้ก็คือ โรงเรียนที่คุณครูทำอยู่ด้วยนี้คือเขาจะเขาจะทำตามในระบบที่โรงเรียนที่คุณครูสอนที่อังกฤษ เขาจะทำคล้ายๆ หรือว่าเหมือนที่สุดนะคะ ก็คือเขาจะตามแนวคิดของ Froebel แล้วก็แนวคิดของ โอ เมด ยู เค กันนะคะ เขาก็จะมีเริ่มแต่คือว่าท้าทายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนนี้นะคะเขายังไม่มีอะไรข้างนอกเขายังไม่มีการการคุณครูก็เลยเอามาทำเป็น ส่งเสริมการศึกษานอกสถานที่แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวนะคะ เด็กก็จะได้หลายอย่างที่จะเข้าไปปลูกฝังของเขานะคะหนึ่ง ตั้งแต่ยังตั้งแต่ยังไม่เป็นอะไรเลยข้างนอกเห็นนะคะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาถึงจุดนี้ น้องเข้าทำงานหนักมากเลยนะคะ ที่เมืองไทยนะคะประสานเขาไม่แน่ใจไม่แน่ใจอะไรเขาก็ส่งข้อความมาถามหรือไม่ก็ผมว่าขอคุยด้วยหน่อยนะคะขอปรึกษาด้วยหน่อยเขาเขาจะประสานงานดีมากๆเลยนะคะคุณครูดีใจที่คุณได้เจอคนที่มีความรู้สึกและความตั้งใจเหมือนคุณครูนะคะ คุณครูก็สนับสนุนเต็มที่นะคะ ก่อนอื่นก็บอกได้เลยนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาเงินมาจากโครงการนะคะ คุณครูคุณครูใช้เงินส่วนตัวนะคะ ที่ไปช่วยคุณครูก็จะช่วยทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าโครงการของครูเป็นคือโครงการการศึกษาเพื่อความยั่งยืนก็คือ โครงการการศึกษาก็มันจะยั่งยืนพอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะส่งเสริมกันต่อไปเรื่อยๆก็จะถือได้อยู่ได้ทั้ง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 ว่าว่าจะไม่มีเงินของคุณครูไปช่วยเขาก็จะอยู่ได้ณจุดหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆทำไปก็ค่อยติดตามนะคะ ก็จะเห็นการพัฒนาของโรงเรียนของเรานะคะ ที่เมืองไทยที่คุณครูทำนะคะ เขามีโรงเรียนประถมประถมเขาด้วยประถมประถมเขาด้วยนะคะประถมเขาก็เริ่มพัฒนาเหมือนกันนะคะ ทุกอย่างที่คุณครูบอกเริ่มที่ตัวเราใช่ไหมคะเพราะคุณครูคิดตั้งนานแล้วคุณครูคิดว่าทำยังไงดีงั้นคุณครูเราจะไปบอกให้คนอื่นทำตามเราไม่ได้ตามที่เราอยากต้องการไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องแสดงให้เขาเห็น แสดงให้เขาเห็นแล้วให้เขาได้ลองสัมผัส ว่าเขารู้สึกยังไงเขาโอเคเขาว่าโอเคทำอันนี้ด้วยกันนี่เราก็แสดงนะคะว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ เราอาจจะเราไปบอกเราไม่บอกให้ใครคิดให้ใครทำอะไรเหมือนเราต้องการไม่ได้หรอกนะคะ ฉะนั้น ตอนนี้ก็มาได้ถึง แล้วก็ผ่านด่านมาหลายด่านกันแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ทำรั้วเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องเขาก็ทำข้างหน้า ข้างหน้าก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ข้างหน้าก็คือ แล้วเขาก็จะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาปลูกนะคะ น่ารักมากเลยน้องน้องเขาตั้งใจมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ที่ดีที่สุดผู้ปกครองเริ่มมาร่วมด้วยนะคะค่ำมืดเขาก็ยังมาช่วยนะคะ ผู้ปกครองใจดีมากๆเลยนะคะ ผู้ปกครองค่ำมืดแล้วก็ยังมาทำกับเราอยู่เลยนะคะ น้องเขาก็ยังไม่เลิกงานนะคะ เป็นอะไรที่คุณครูดีใจมากๆนะ คุณครูไม่เสียดายแม้แต่เงินบาทเดียวที่คุณครูให้ไปน้องๆเขาไปทำการพัฒนาการศึกษาที่เมืองไทยนะคะ คุณครูค่อยๆทำนะคะ ก็เลย ครูหาวิธีทางที่จะแบบคุณครูก็ทำหลายอย่างด้วยนะคะ เพื่อจะหาเงินที่ว่ามาจะช่วยช่วยส่งเสริมทางทางเมืองไทยนะคะ เพราะว่า คุณครูอยู่ได้ด้วยเงินเดือนของคุณครูแล้วก็อยู่ที่อังกฤษก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะ คุณครูก็เลยว่าถ้าคุณครูทำธุรกิจที่เมืองไทย อะไรที่เป็นผลประโยชน์ดอกเบี้ยดอกเบี้ยเขาเรียกไม่ใช่ดอกเบี้ยสิคะเขาเรียก กำไรที่คุณครูได้มาคุณครูก็จะมาลงที่การพัฒนาการศึกษาที่เมืองไทยค่ะ มันเป็นอะไรที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณครูค่ะ ก็เลย ตั้งใจมากๆเลยค่ะ บอกตรงๆว่าตั้งใจมาก คริสต์มาสและปีใหม่ปีนี้ได้รับข่าวดีหลาย ๆ อย่างจากโรงเรียนที่ที่คุณครูช่วยช่วยช่วยส่งเสริมช่วยดูแลช่วยให้ทุนทำนิดๆหน่อยๆครูไม่รวยนะคะ แต่คุณครูก็ช่วยเท่าที่คุณครูช่วยได้ ถ้าคุณไปฟังกันว่าการให้ยังไงให้มีความสุขคือให้ตามกำลังที่เราให้ได้ค่ะ คุณครูก็ค่อย ๆทำไป แล้วก็ตอนนี้รู้ไฟนะคะ ขออภัยไฟของคุณครูมันสงสัยจะปิดจะเปิดสงสัยเปิดไว้นานนะคะ แล้วคราวนี้ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าข้างๆนี้นะคะ ตอนนี้รั้วเราเสร็จแล้วนะคะรั้วแต่ยังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้รั้วคือไว้ให้เด็กปลูกผัก ตอนนี้เด็กๆเขาปลูกเขาทำแปลงผักได้ยี่สิบคนก็ยี่สิบแปลงผักแต่เขาทำเป็นทีมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆมีความสุขมากเลยนะคะ มีความสุขมากๆ คุณครูก็มีความสุข ที่ได้เห็นความตั้งใจของคนที่เมืองไทยนะคะ ว่าเขาก็อยากทำแต่เขาไม่มีทุนเราก็ค่อยๆให้ทุนเขาไปทำนะคะ แล้วทำในแนวความคิดที่เราที่เขาส่งเสริมที่นี่แล้วคุณครูได้ลองทำที่นี่แล้ว ปัญหาก็เจอที่นี่นะคะ ที่อังกฤษก็เจอคุณครูพอเขาไปเจอปัญหาที่โน่นคุณครูก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยตกใจ เพราะว่าครูครูคิดว่ามันต้องมีอยู่แล้ว เวลาเจอเจอปัญหาขึ้นมามันก็ต้องเจออย่างเช่น ผู้ปกครองความคิดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องต่อสู้ด่านของความคิดของแต่ละคน แต่เราทำให้เขาเห็นในว่าเราจริงจังขนาดไหน แล้วเขาก็เห็นผลงาน เขาก็เริ่มมาเข้าเข้ามาช่วยหน่อยๆแล้วนะคะ ทีแรกก็เริ่มกันอยู่สองคนสามคนของเรานะคะ แต่พอเราทำไปสักพักสักพักก็เริ่มดีขึ้น ก็เลยมีความสุขแล้วมีแบบว่า ก็จะทำตั้งใจทำไปเรื่อยๆติดตามกันนะคะ เพราะว่า โครงการนี้ไม่ใช่โครงการวันนี้วันเดียวนะคะ โครงการเพื่อความการศึกษาเพื่อความยั่งยืนนะคะ ก็เลยต้องทำกันไปเรื่อยๆ ก็คุณครูมีโครงการว่าจะทำรั้วสูงจริง ๆ เพราะว่ามันจะได้มีที่ปลอดภัยสำหรับเก็บของของเรา แล้วตามกันไปดูด้วยนะคะที่ครูจะมาอัปเดตให้ดูรูปรูปให้ดูว่าเราไปถึงไหนกันแล้ว ตอนนี้คือรั้วรั้วรั้วปลูกผักของเราเสร็จแล้ว แต่เราจะทำรั้วสูงออกไปอีก แล้วก็ขยายออกไปอีกนะคะ ตามถ้าเห็นในรูปนั้นจะเห็นกว้างเลยเนื้อที่กว้างเลยใช่ไหมคะนั่นแหละด้านล่างตรงนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำ เป็นรั้วสูงขึ้นไปเลย เพราะว่าจะได้มีที่ปลอดภัยแล้วปลูกผลไม้แล้วเด็กเขาจะเข้าไปเรียนรู้เราจะหากิจกรรมการเรียนรู้ที่ลิงก์สำหรับวิชาการและก็ลิงก์ทุกอย่างให้เข้ากันหมดเลยนะคะ เด็กก็จะได้พัฒนาตามวัยของเขาได้เข้าถึงการศึกษาที่เหมาะกับวัย แล้วก็มีคุณภาพ ระดับ เมืองนอกค่ะ เพราะว่าคุณครูจะยกระดับเมืองนอกที่คุณครูทำงานอยู่ ไปผสมผสานกับเมืองไทย และไปให้มันเข้ากับหลักสูตรของเมืองไทย เพราะว่าเราเราจะไปเปลี่ยนเลยไม่ได้ เพราะเขาหลักสูตรเขาก็ไม่ดีก็ดีๆ ก็มีเราก็เก็บอะไรที่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเข้าหากัน อะไรที่เข้าหากันได้เราก็ทำค่ะ มาติดตามโครงการส่งเสริมการศึกษานอกสถานที่ แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อม และเคารพและให้เด็กได้มีโอกาสได้แสดงออกนะคะ เรามาตามกันเรื่อยๆนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. โอเคนะคะ Merry Christmas. Bye bye. สวัสดีค่ะ พระจันทร์สวยมากๆเลยค่ะวันนี้ แล้วอากาศก็หนาวมากๆเลยค่ะ Very good.
Beautiful.
ปลุกความรู้สึกดีๆ ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป แทนปุ๋ย ดูแลเอาใจใส่ ดูแลดอกใบ เมื่อเติบใหญ่ จะได้มีเด็กดีอีกหนึ่ง